สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดต <laughs> น้องข้าวแป้งนะคะ เข้ามาแล้วก็เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องข้าวแป้งด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปของน้องข้าวแป้งด้วยนะ น้องข้าวแป้งกินแล้วก็นอนแบบปุ๋ยๆเลย น้องข้าวแป้งหลับปุ๋ยๆเลย สวัสดีป้าป้าลุงลุง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ สวัสดีป้าป้าลุงลุง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องข้าวแป้งมา morning ป้าป้าลุงลุง เอฟ ซี ทุกท่านนะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องข้าวแป้งด้วยนะคะ ในคลิปต่อไปของน้องข้าวแป้งด้วยนะ ก็ขอจบคลิปน้องข้าวแป้งเพียงเท่านี้นะคะ เจอคลิปต่อไปของน้องข้าวแป้งนะคะ บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย